Audio Jungle.
ก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับบักเซียนวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันนะครับ ลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ มาดูผลงานการเจอกันของทั้งสองทีมกันนะครับ เป็นทางด้านของแมนซิตี้นะครับ ชนะไปถึงสองนะครับ เสมอสอง แพ้ลิเวอร์พูลไปหนึ่งนะครับ ล่าสุดลิเวอร์พูลเจอกับแมนซิตี้นะครับ ก็เสมอกันมานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับลิเวอร์พูลนะครับชนะ ห้า ล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ล่าสุดชนะเรอัลมาดริดมานะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับ ฟอร์มเกมเย้าในลีกนะครับ แข่ง หก ชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ได้ สิบเอ็ด เสีย สาม นะครับ แมนซิตี้นะครับแพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง ล่าสุดเสมอทางด้านเฟเยนูร์ดมานะครับสามประตูต่อสามนะครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกนะครับ แข่ง หก ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับ ได้ สิบ เสีย เจ็ด แผนการเล่นของลิเวอร์พูลนะครับจะเล่นเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแมนซิตี้นะครับจะเล่นเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ การคาดการณ์นะครับ เกมใหญ่สัปดาห์นี้เลยนะครับบอลพรีเมียร์ลีกฟอร์มนั้นสวนทางกันอยู่มากเลยนะครับ ทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับชนะ ห้า เกมหลังเครื่องติดร้อนแรงเลยนะครับ ชนะรวดทุกรายการเลยนะครับ รวมไปถึงลีกเองด้วยเป็นจ่าฝูงนะครับ พบกับทางด้านแชมป์เก่านะครับ ทีมเยือนนะครับแมนซิตี้นะครับ แข่ง หก เกมหลังนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าพวกเขาอ่ะยังไม่ชนะใครเลยนะครับ ได้แต่เสมอนะครับ แล้วก็แพ้ ห้า นัดนะครับ ทุกรายการนะครับ การมีปัญหาในตอนนี้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับ ในลีกยังคงเป็นรองจ่าฝูงนะครับ ก็ตามเกรดบอลนั้นพอๆกันเลยจริงๆนะครับ แต่นัดนี้ต้องบอกเลยว่ายังไงก็จัดทัพหงแดงดีกว่าแน่นอนนะครับ มองแล้วนะครับได้เปรียบทุกทาง และผลงานดีกว่าเยอะเลย ยังไงก็น่าเก็บชัยชนะได้ในลังได้จริงๆนะครับ เพราะทีมเยือนก็ขาลง แบบนี้มองว่าตรงข้ามทีมเยือนได้ดีกว่านะครับ เชื่อว่าเกมนี้นะครับทางด้านลิเวอร์พูลจะบดขยี้ทางด้านของแมนซิตี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆแล้วนะครับ แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญานะครับ ขอฟันธง รอรับทรัพย์ได้เลยนะครับลิเวอร์พูลเอาอยู่แน่นอน ราคาเปิดมานะครับ ต่อปปนะครับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ผลที่คาดว่านะครับลิเวอร์พูลชิวนิ่มครับ สองประตูต่อหนึ่ง วัดบอลต่อแล้วไปต่อกันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากไว้ให้คิด